ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคง
เอ็งมีอะไรมาขอพบข้าเร็วหน่อย ข้าจะรีบออกไปข้างนอก
อีฉันขอรับประทานโทษ คุณประยง ฆ่าคุณอ่อนเจ้าค่ะ
เอ็งอย่ามาพูดเปล่าๆนะนางเกด เอ็งมีหลักฐานอะไร
อีฉันได้ยินอีทิ้งคุยกับไอ้กลับเจ้าค่ะ
อีเกต อีไพร่ มึงกล่าวหากู
อีเกต คุณท่านคนใหญ่มาพอดี แม่ประยงอย่าเพิ่งพูดอะไร แม่จะฟังมันก่อน และถ้าไม่มีหลักฐานใดๆเอ็งต้องหยุดพูด
แค่อยากให้ท่านทวนความ จะได้รู้ความจริงเจ้าค่ะ
ก็น่าขำนะ ที่เอ็งจะมาให้ข้าทวนความว่า ลูกสาวของข้า ไปฆ่าเจ้านายของเอ็ง และถ้าเป็นอย่างที่ว่าเนี่ย เอ็งจะให้ข้าจับคุณท่านคนใหญ่เข้าตารางอย่างนั้นหรือ
แต่อีฉันหวังความยุติธรรมจากท่านนะเจ้าค่ะ
อีเกต เอ็งไม่มีลูก เอ็งหารู้ไม่หรอก
คุณแม่คะ คุณแม่จะมานั่งฟังมันพูดใส่ความลูกอยู่ทำไมคะ ไปเรียกบ่าวชายมา เอามันไปโบยซะให้เข็ด
แม่ประยง แม่จะฟังมันก่อน
อย่าหวังอะไรกับคนใจดำ อย่างอีกา
อีเกต
เอาสิเจ้าคะ ถ้าคุณตบอีฉันอีฉันก็จะตบคืน ลดตัวไม่มีผัวคนเดียวกับอีฉันแล้วตบกันสักตั้งจะเป็นไร
คุณแม่คะ คุณแม่ต้องไล่มันกลับบ้านป่าเมืองเถื่อนของมันไปนะคะ ให้มันไปอยู่กับลิงข้างบางชะนีในป่านู่น อย่าได้มาเห่ามาหอนที่นี่
แม่ประยง พูดจาไม่สมกับเป็นลูกผู้ดี นี่ถ้าท่านเจ้าคุณพ่อได้ยินเข้าเนี่ย ท่านจะต้องโกรธมากๆ
ท่านเจ็บอยู่นะคะคุณแม่ อย่าเอาเรื่องของอีไพร่นี่ ไปพูดกวนใจท่านเลยค่ะ
ไม่แย้มนะ
ท่านทราบหรือคะ
ฉันอยู่กับแม่แย้มมาเกือบครึ่งร้อยปีแล้ว กลิ่นอายแม่แย้มมันไม่เคยเปลี่ยน
ดิฉันไม่อยากบอกอะไรท่านเลย แต่วันนี้เห็นท่าน ก็ยังชั่วขึ้น
แม่ประยงเหรอ
ไม่อ่อนค่ะท่าน เธอตกบันไดตายเสียแล้ว แม่ประยงเรียกเธอออกมาจากเรือน ดิฉันยังไม่ทราบว่าเรียกมาทำไม แต่มันเป็นชนวนเหตุน่าสงสัยว่าแม่ประยงจะ
แม่ประยงเป็นคนที่มีอารมณ์แรง แม่แย้มคิดว่าแรงถึงขนาด ฆ่าคนได้เชียวเหรอ
คุณประยง คุณได้ทำอย่างที่นางเก็บว่าไว้หรือเปล่า
เจ้าคุณถามแบบนี้ คิดว่าอีฉันทำใช่หรือไม่
ถ้ากับผมคิดว่าคุณประยงทำ คงไม่เสียเวลามายืนถามอยู่แบบนี้หรอก
ไม่ถาม แต่เจ้าคุณคงทำอะไรสักอย่าง เจ้าคุณจะทำอะไรหรือคะ
ผมคงทำอะไรบางอย่าง ที่ทำให้กับผมไม่ต้องมาเจอเจอคุณประยงอีก
เจ้าคุณไม่รักอีฉันแล้วหรือคะ
คุณก็รู้ว่ากับผมรักคุณเทิดทูนคุณ ถึงแม้คุณจะทำผิด กับผมก็ไม่หมดรักในตัวคุณ แต่กับผมยอมรับไม่ได้ ในสิ่งที่คุณประยงทำ ถึงคุณจะทำผิด กับผมก็ไม่หมดรักในตัวคุณ แต่กระผม คงหมดใจ ที่จะอยู่ด้วย
เจ้าคุณ
คุณประยง จะกลัวทำไมครับ ในเมื่อคุณประยง ไม่ได้ทำไม่ใช่หรอ
ถ้าเจ้าคุณสงสัยข้า ข้าจะทำยังไงดี เอ็งมองอะไรอีทิ้ง เอ็งจะเยาะเย้ยข้าใช่ไหม
เปล่าเจ้าค่ะ
เอ็งมีอะไรจะพูดก็พูดออกมานะ ข้าไม่ชอบให้เอ็งมองหน้าข้าอย่างนั้น
ถ้าท่านจับได้ คุณท่านคนใหญ่จะเป็นอย่างไรเจ้าคะ
ท่านเจ้าคุณโกรธนัก ข้าคง
แล้วถ้าคุณท่านคนใหญ่ไม่ได้เป็นคนทำแล้วเจ้าคะแต่คนที่ทำคือ ถ้าเป็น
อีทิ้ง อีทิ้ง เอ็งจะรับผิดแทนข้านะ อีทิ้ง เอ็งนี่มันช่างประเสริฐนะอีทิ้ง
บ่าวกลัวเจ้าค่ะบ่าวกลัวกลัวว่าถ้าท่านจับได้ท่านต้องลงโทษบ่าวถึงตายแน่เลยบ่าวกลัวบ่าวไม่อยากตายนะเจ้าค่ะ
อีทิ้งอีทิ้งอีทิ้งฟังข้านะ เอ็งจะไม่โดนลงโทษอะไรทั้งสิ้น เอ็งรับผิดแทนข้า ท่านเจ้าคุณก็จะต้องโกรธเอ็ง แล้วข้าจะเป็นพยานให้เอ็ง ว่าเอ็งไม่ได้ผลักหนังนั่น มันตกลงไปเอง มันกลิ้งตกลงไปเอง แล้วเจ้าคุณพ่อ เจ้าคุณพ่อก็จะต้องเชื่อข้า
บ่าว บ่าวจะรอดใช่ไหมเจ้าคะบ่าวจะรอดใช่ไหมเจ้าคะคุณท่าน
อีทิ้งรอดสิวะ เอ็งเป็นบ่าวของข้า ข้าไม่ยอมให้เจ้าคุณทำอะไรเอ็งแน่ เอ็งรับผิดแทนข้า ข้าจะคุ้มครองเอ็ง ข้าสัญญา
ไม่เอานะไอ้ทิ้งอย่าร้องพอแล้วนิ่งซะ
ฉันไม่รู้จะทำยังไงพี่กับฉันจะทำยังไงดีฉันไม่ได้กะจะรับแทนคุณท่านนะทำยังไงดี
เอ็งไม่ได้ทำจริงๆนะ
ฉันไม่ได้ทำพี่เชื่อฉันนะฉันไม่ได้ทำจริงๆ
เออข้าเชื่อเอง ว่าคุณท่านคนใหญ่เป็นคนทำ
พี่กลับอีทิ้ง
อีเกด มึงมานานหรือยัง
ก็นานพอที่กูจะได้ยินพวกมึงคุยกันนั่นแหละ เห็นแก่คุณออนเถอะนะ วิญญาณเธอจะได้ไปสงบสุข มึงเป็นพยานให้กูหน่อย
พยานเรื่องอะไร
ก็ไอเรื่อง
เรื่องที่ว่าคุณท่านคนใหญ่เธอผลักคุณออนตกกระไดเนี่ยหรือข้าไม่เป็น
เอ๊ะอีทิ้งก็กูได้ยินกับหูว่ามึงบอกว่าคุณท่านคนใหญ่เป็นคนผลัก
กูไม่ได้พูด มึงอย่ามาว่ากูนะกูไม่ได้พูด
กูนึกละ
อีเกต เอ็งคิดให้ดีนะพวกเรามีข้ามีเจ้ามีบ่าวมีนาย ถ้าไม่มีนายเลี้ยงพวกเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ
พี่กำลังหมายความว่าอะไร
เองเป็นคนฉลาดนี่เกต เองก็มีนายอีทิ้งมันก็มีนาย มันต้องมีนายเลี้ยงดูมันถึงอยู่รอดได้
แต่นายพวกพี่มันชั่วพี่ยังจะอยู่อีกหรือ
แต่นายเขาเลี้ยงเรานะ
ไอ้กลับสัญญากับท่านเจ้าพระยาไว้ว่า จะซื่อสัตย์ และจงรักภักดี กับคุณท่านคนใหญ่ ผิด ก็ต้องเป็นถูก
แปลว่าคุณชวดเป็นคนฆ่าจริงๆเหรอจ๊ะผู้กับ ปู่มองฉัน หมายความว่ายังไงจ๊ะ
ในออน เป็นคนที่รู้ดีที่สุด ไม่ว่าชาติก่อน หรือว่าชาตินี้ เพราะคุณท่านคนใหญ่ เธอไม่ใช่นายของอีเกต อีเกตมันจึง
สวดมนต์สวดมนต์พวกเราพวกเรามาสวดมนต์ช่วยปู่กันเถอะ พุทธังสรณังคัจฉามิขอพระพุทธเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิขอพระธรรมเป็นที่พึ่งสังฆังสรณังคัจฉามิขอพระสงฆ์เป็นที่พึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิขอพระพุทธเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิขอพระธรรมเป็นที่พึ่ง
คุณอาน้อยเจ้าขาเราจะช่วยคุณย่ายังไงดีเจ้าคะ
พุทธัง
มากเหลือเกินลูกสว่าง
ขอพระพุทธเป็นที่พึ่ง
กรรมที่ทำไว้ มันมากเหลือเกิน
เป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
กลับครับ ไปนะ ระวังครับ เป็นไงบ้างครับ
คุณท่านคนใหญ่ ไอ้กลับขอลองละครับ ก็ไอ้ไอ้กลับไม่พูดนะครับ ไอ้กลับทนมานานเหลือเกิน ไอ้กลับจะไม่ทนอีกแล้ว คุณเกลดา คุณเกลดา คุณคืออีเกต ทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ ของนายอ่อน เมื่อนายอ่อนตายไป อีเกต มันไม่ยอมให้นายของมันต้องตายเปล่า มันไปเอาเรื่องกับท่านเจ้าคุณ
ไม่ต้องมาพูดกับอีฉัน อีฉันเกลียดท่าน
เอ็งจะเกลียดข้า โกรธข้าก็ตามใจ แต่ข้าเป็นห่วงเอ็งนะ
เป็นห่วง ห่วงทำไมเจ้าคะ นายอีฉันก็ตายไปแล้ว อีฉันก็เหมือนตายทั้งเป็น คนตาย มันไม่มีหัวใจหรอกเจ้าค่ะ ท่านไม่สงสารลูกสงสารเมียบ้างหรือเจ้าคะ ทำไมคุณออนต้องตาย ถ้าไม่เคยว่าอะไรคุณประยง ท่านก็ยอมแล้วทุกอย่าง แต่เขาก็ยังใจร้ายทำร้ายคุณออน เขาหวังจะครองท่านคนเดียว ป่านนี้คงสมใจเขาแล้วเจ้าค่ะ ทำไมท่านไม่พูดกับท่านเจ้าพระยาเจ้าคะ
ท่านเจ็บอยู่ถามไม่ได้
แล้วท่านผู้หญิงล่ะเจ้าคะ
อย่าไปกดดันท่านเลยเกดเอ้ย
แล้วยังไงล่ะเจ้าคะ จะปล่อยให้ลูกเมียตายเปล่าหรือเจ้าคะ
วิญญาณแม่อ่อน จะสงบสุข
รักเขาสิไม่ว่า มีเสน่ห์อะไรนักหนาถึงโงหัวไม่ขึ้น
หยุดได้นะเกด อย่าหยาบหยามกันให้มากเกินไป
หยาบหยามขนาดนี้ยังไม่สะเทือน ท่านเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า ลูกเมียตายอย่างทารุณตายโหงตายทั้งกลม คุณออนของอีเกตก็หรือ ไม่รู้ทำบาปทำกรรมอะไรนักหนาถึงถูกเข็นฆ่าอย่างไม่ปราณี
พอแล้วนะเกด พอได้แล้ว
ท่านไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นโศกเศร้า รวมหัวกับเขาใช่ไหมเจ้าคะ อีเกตรู้ ถึงได้ช่วยกันแก้ตัวกันพันละวัน หวังจะเป็นเขยท่านเจ้าพระยา ได้ครองคฤหาสน์ใหญ่โต หมดเรื่องคุณออนอีเกตจะระเหตุกลับแล้วเจ้าค่ะ เชิญเสวยสุขกันได้ตามสบาย
พี่กลับอีเกดมันมาอีกแล้วอ่ะฉันไม่อยากเจอมันอ่ะ
เอานะคุยกับมันเถอะสงสารมัน
พี่กลับ อีทิ้ง ข้าจะมาลา
อ้าว
เอ็งจะลาไปไหน
ท่าทางมึงโล่งใจอย่างแจ้งๆเลยนะอีทิ้ง
เอ๊ะอีเกดกูพูดกับมึงดีๆมึงมาแหวงกูทำไมเนี่ย
ก็มันจริงหรือไม่ล่ะ
กูจะโล่งใจเรื่องอะไรฮะ
ข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
พี่กลับมันเล่นยี่เกหรือเปล่า
ฮะ เอ้ยเอ็งก็ต่อปากต่อคำของมันอยู่นั่นน่ะ เอ้าเกด ยังไงว่าเอ็งจะไปไหนเนี่ย
กูจะลาตาย
ฮะ
ฮะ
กูอยู่ไม่ได้ละ กูทนเห็นคุณท่านคนใหญ่ของพี่กลับกับมึงทำผิดแล้วยังลอยนวลไม่สะทกสะท้านอะไร กูละสงสารคุณออนกับลูกเหลือเกิน ท่านเจ้าคุณ คงรักคุณท่านคนใหญ่ เขาสองคนคงมีบุญวาสนาต่อกัน ข้าคงไม่ฝืนอีกต่อไป ข้าลาดีกว่า
โธ่อีเกดเอ้ย
ข้ายอมแพ้ เรามันเป็นแค่ขี้ข้า อ้าปากตะโกนอะไรออกไปใครหรือจะได้ยิน เขาเป็นถึงเจ้านาย พูดเบาๆคนหูหนวกก็ได้ยิน ถ้าไม่ได้ยิน ก็คงอดตาย
อานานะเอ็งก็เข้าใจแล้วเขาว่าเอ็งเอ็งจะกลับพิษณุโลกก็ก็ก็กลับไปเถอะแต่ว่าอย่าไปตายเลยว่ะเขาว่า
อืม อืม
อีทิ้ง มึงว่าถ้ากูยังอยู่ที่นี่ คุณท่านคนใหญ่จะฆ่ากูเหมือนฆ่าคุณออนไหมวะ
ไม่นะถึงเองจะเป็นเมียแต่เองไม่ได้ท้อง คุณออนเธอท้องก่อนคุณท่านคนใหญ่เธอถึงต้องตาย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเองวะ ทำไมเอง ต้อง ต้องยอมผลักคุณออนแทนเธอล่ะ
กูเปล่าก็กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ได้ทำ
อ้าวก็กูนึกว่าเธอสั่งให้มึงผลัก
กูไม่ได้ผลักคุณท่านคนใหญ่เธอเป็นคนผลัก
ทิ้ง
อีย้อย อีบัวไอ้รอด
อีย้อยมึง
เออกูเอง ตอนนี้กูมันหัวเดียวไม่ใช่สองหัวอีกต่อไปแล้ว
มึง อีแก มึง มึงทำอุบายกูเหรอ
แล้วยังไงล่ะ พยานสี่คนพอหรือไม่ พี่กลับอีทิ้ง